นอนดึกแทบทุกวันแทบไม่มีเวลาพักเลยไม่ได้บำรุงผิวหน้าเลยมันก็จะแห้งๆแล้วพอแต่งหน้าไปสักพักมันก็จะมันมาก
แล้วเขาก็ต้องมาเติมมาซับมาลบมาเติมมา
ขุยพูดง่ายคือหน้าเป็นขุยทาไปแป๊บเดียวมันก็จะซึมชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันกลิ่นไม่แรงกลิ่นบางมากแล้วดีจริงวันนี้ถึงอยากมาบอกต่อพูดจริงๆนะครับผม สวัสดีครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็มีเรื่องราวดีๆอยากจะมาแชร์นะครับผมตอนนี้นะฮะก็คือทำงาน7วันนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์7วันนะครับผมคือทุกวันพูดง่ายๆรวมถึงเรียนหนักมากไม่ได้พักผ่อนเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังนอนดึกแทบทุกวันนะฮะพูดง่ายๆว่าแทบไม่มีเวลาพักเลยและวันนี้นะครับเรามีไอเทมพิเศษนะครับอยากจะมาแนะนำนะครับทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ดูโทรมแล้วก็ผิวหน้าดูอิ่มขึ้นนะครับเราจะทำตัวเป็น beauty blogger กันนะครับวันนี้นะฮะนี่เลยนะครับนี่ Estee Lauder นะฮะ Advanced Night Repair New Formula ขอย้ำว่า New Formula นะครับคือสูตรใหม่นั่นเองอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มของ Estee Lauder ที่ดังมากๆนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะฮะเขาเพิ่งออกมาใหม่นะฮะผมก็ได้ทดลองใช้มาสักพักแล้วนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวนี้ดียังไงนะครับผมก็คือตัวนี้นะฮะช่วยในการฟื้นฟูความชุ่มชื้นของผิวหน้านะครับทำให้หน้าเราอิ่มดูเต็ม
เวลาออกกล้องแล้วดูเต็มไม่ได้ออกกล้องเดินไปข้างนอกก็ดูเต็มนะครับผม
และยิ่งเป็นตัวนี้นะครับที่เป็นสูตรใหม่นะครับช่วยบำรุงผิวหน้าได้เร็วกว่าตัวเดิมอีกตอนนี้เราก็จะมาลองให้ดูนะครับผมเป็นช่วง how to นั่นเองนะครับผมเอ้ยนี่หรือเราผันตัวเป็น beauty blogger เลยดีนะฮะนี่นะครับผมเราหยดไปบนหลังฝ่ามือเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับผม
นี่นะครับเนื้อเซรั่มนะฮะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อาจจะดูไม่ professional เหมือน beauty blogger ทั้งหลายนะครับแต่ว่าผมได้ลองใช้มาสักพักแล้วนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยดีจริงๆนะว่ามันซึมเร็วมากขอย้ำนะมันไม่ใช่ครีมนะครับผมมันเป็นเซรั่มนะครับคือซึมเร็วมากทาไปแป๊บเดียวมันก็จะซึมกับหน้าไปเลยนะครับบอกเลยว่าเนื้อสัมผัสนะฮะบางเบานะครับกลิ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันกลิ่นไม่แรงกลิ่นบางมากบางเบามากๆเหมือนตัวเนื้อเซรั่มเลยนะครับกลิ่นก็คือบางเบามากแล้วก็ที่ชอบมากกว่านั้นคือซึมเร็วผมเป็นคนไม่ชอบให้หน้าเหนอะเนี่ยทาไปแป๊บเดียวนะซึมละอันนี้คือรู้เลยว่ามันไม่เหนอะแล้วมันเริ่มซึมไปกับหน้าแล้วนะครับผมพูดตรงๆนะว่าเป็นตัวที่ทาแล้วเนี่ยรู้สึกดีมากกับใบหน้านะครับผมเพราะว่ามันชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับเวลาทำงานเนี่ยง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ติดทนนานกว่าเดิมนานกว่าสมัยก่อนที่ไม่ได้บำรุงผิวหน้าเลยมันก็จะแห้งๆแล้วพอแต่งหน้าไปสักพักมันก็จะมันมาก
แล้วเขาก็ต้องมาเติมมาซับมาลบมาเติมมา
ใหม่อีกรอบนึงแต่พอทาตัวนี้บอกเลยว่าพูดจริงๆนะพออยู่ในกองแล้วเนี่ยสบายมากเพราะว่าแค่ซับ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 นิดเดียวแล้วก็เติมต่อได้เลยพูดง่ายๆว่าทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้น มากๆ ชุ่มชื้นขึ้นมากๆนะฮะดูอิ่มดูฟูนะครับผมเราก็ยังทำให้หน้าเราเนี่ยขนาดนอนหรือพักผ่อนน้อยเนี่ยยังไม่ดูโทรมขนาดนั้นนะครับผมเวลาไปกองถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ยังทักว่าเอ้ยน้องอัพผิวหน้าดูดีขึ้นนะ ตอนแรก ๆที่มาเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหน้าแห้งมากเป็นขุยพูดง่ายๆคือหน้าเป็นขุย ตอนนี้ก็คือดีขึ้นเยอะมากๆแล้วยิ่งเราเจอการแต่งหน้าทุกวันนอนน้อยอีกโอ้โหคือสภาพนี่คือทรุดโทรมมากนะครับโชคดีมากๆที่ได้ Estée Lauder ช่วยไว้ในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้อยากบอกต่อจริงๆ อันนี้มาพูดต่อจริง ๆ เลยนะว่าของเขาดีจริง ๆ อยากทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงนะครับในฐานะที่ว่าผมก็อายุเยอะขึ้นจะ 30 ละครึ่งทางละ 25 แล้วนะครับ อย่ารอครับผมอย่ารอให้แก่ก่อนแล้วค่อยบำรุงนะครับผมเพราะว่ายิ่งเริ่มบำรุงหน้าเร็วเท่าไหร่นะครับผิวเราก็ยิ่งดีเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมอย่ารอช้านะครับเพราะว่าอันนี้เจอมากับตัวเลยเมื่อก่อนนะไปก่อน
เอ้ยน้องอัพผิวหน้าแห้งว่ะน้องอัพผิวแบบเอ้ยแพ้ว่ะเป็นผื่นตรงนู้นตรงนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
พอใช้ตัวนี้บอกเลยว่าหายจบแล้วดีจริงก็มาเล่าสู่กันฟังเท่านี้นะครับผมขอลาไปนอนก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับกับซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะออนปีหน้านะครับ แล้วเจอกันครับผม